ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Bike Inspire ช่องที่รวมเรื่องราวยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด และวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถจรวดทางยุทธศาสตร์ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก นั่นคือ DF-5 รุ่นปี 2026 หรือ Dongfeng 5 ระบบขีปนาวุธข้ามทวีปที่ได้รับการพัฒนาใหม่จากประเทศจีน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญด้านความมั่นคงของจีนในยุคปัจจุบัน ภาพรวมของ DF-5 ตงเฟิง 5 DF-5 หรือ Dongfeng 5 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปแบบใช้เชื้อเพลิงเหลวที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ยุค 1980 แต่ในปี 2026 นี้จีนได้ทำการปรับปรุงโครงสร้างและเทคโนโลยีครั้งใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงระยะไกล ความแม่นยำและความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้าม โดยเวอร์ชันใหม่นี้มีชื่อเต็มว่า DF5C ปี 2026 ซึ่งมาพร้อมความสามารถในการติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัว MIRV พร้อมระบบนำวิถีที่ล้ำสมัย คุณสมบัติทางเทคนิคของ DF-5 ปี 2026 DF5C รุ่นล่าสุดมีระยะยิงไกลกว่า 13,000 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะยิงถึงเป้าหมายในสหรัฐอเมริกา ยุโรปหรือประเทศอื่นๆทั่วโลก โดยตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 32 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 3.3 เมตร และมีน้ำหนักการยิงมากกว่า 180 ตัน จุดเด่นสำคัญคือการติดตั้งหัวรบได้สูงสุดถึง 10 หัวแต่ละหัวสามารถตั้งเป้าได้แยกจากกัน ช่วยให้สามารถโจมตีได้หลายจุดพร้อมกัน และยากต่อการสกัด ระบบการยิงและการขนส่ง แม้ว่า DF-5 จะยังคงใช้ระบบยิงจากฐานใต้ดิน Silo Based Launch System แต่จีนได้ปรับปรุงเทคโนโลยีการยิงให้มีความเร็วและแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระบบควบคุมจากระยะไกล ทำให้สามารถสั่งยิงจากศูนย์บัญชาการได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้กำลังพลอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ระบบนำวิถีของรุ่น 2026 ยังได้รับการติดตั้งระบบ GPS จีน เบดู เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเข้าถึงเป้าหมาย ยุทธศาสตร์และบทบาทของ DF-5 ปี 2026 DF5C ถือว่าเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญในยุคการแข่งขันด้านเทคโนโลยีระหว่างประเทศ DF-5 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสงครามแบบทั่วไป แต่เป็นเครื่องยับยั้ง หรือ deterrent เพื่อป้องปรามการโจมตีจากประเทศอื่น โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงบทบาทของจีนในเวทีโลกที่กำลังเติบโต การมีอาวุธที่สามารถโจมตีตอบโต้แบบรุนแรงได้ เป็นสิ่งที่จีนต้องการเพื่อรักษาสมดุลแห่งอำนาจ ข้อควรระวังและผลกระทบ แม้ว่า DF-5 ปี 2026 จะเป็นเครื่องมือป้องกันประเทศที่ทรงพลัง แต่ก็สร้างความกังวลต่อประชาคมโลกในเรื่องขององค์การแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ที่อาจนำไปสู่การขยายตัวของยุทธศาสตร์ทางการทหาร ขณะเดียวกันเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็วก่อให้เกิดคำถามถึงเสถียรภาพและความปลอดภัยระหว่างประเทศ สรุป DF-5 ปี 2026 คือขีปนาวุธข้ามทวีปที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางการทหารของจีนได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการยิงระบบนำวิถีหรือความสามารถในการโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้โลกต้องเฝ้าระวังถึงผลกระทบที่อาจตามมาในด้านภูมิรัฐศาสตร์ หากคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารหรือยานยนต์ยุทธศาสตร์ อย่าลืมกดติดตามช่อง The Bike Inspire เพื่อรับชมเนื้อหาที่เข้มข้นและอัปเดตเสมอ